สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ประมาณ2 ทุ่มค่ะ ก็จะเอามาให้ดูแล้วก็มาโชว์นะคะ ได้มาทั้งหมด 10 ต้นนะคะ 10 ต้นนี่อยู่ในกล่องก็มี เอามาให้ดูว่าตอนเราซื้อมานะคะ ไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรนะคะ ใส่ลังมาแบบนี้ละค่ะ 2-3 ลัง แล้วก็วางใส่ท้ายรถมา ไม่ได้ห่อไม่ได้พลาสติกอะไรนะคะ เราจัดการเอาเองเลยค่ะ ระวังที่สุดเลย อย่าให้มันโดนพวกตาตาพวกนี้หายนะคะ โอ้โห วันนี้จัดไป 10 ต้นค่ะ 2,200 เยนนะคะ ก็ประมาณต้นหนึ่ง500 กว่าบาทค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ อันนี้ ส่วนต้นนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย เนี่ย อันนี้แพงขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามัน 3,000 กว่าเยนนะคะ ก็วันนี้ทั้งหมดจ่ายไป นี่ค่ะ ทั้งหมดจ่ายไป โดนไป 23,000 เยนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,700 กว่าบาทค่ะ วันนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นานๆที ขอแค่พูดกันตรงๆนะคะ ได้มา 10 ต้นเนี่ย ถ้ารอดทั้ง 10 ต้นนี่ถือว่าโชคดีมากเลย รอดสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือมันจะตายอะนะคะ แต่ถ้าดูด้วยสายตาณเวลานี้ตอนนี้คือดีงามมาก เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันแตกตามมาให้ อันนี้กุหลาบเลื้อยนะคะ King Rose เป็นกุหลาบเลื้อยดอกเล็กๆเป็นพวง อยากได้มานานแล้ว เมื่อก่อนก็เคยซื้อ พอมาถึงบ้าน เวลามันดอกมันกลายเป็นสีขาว <laughs> เนี่ยค่ะ แต่มันตายไปแล้วค่ะ วันนี้เจอก็เลยเอามาเลย King Rose นะคะ นี่ค่ะ ยาว 3 เมตร ดอก 3 เซน ดอกไม่ใหญ่มาก ดอกเล็กนะคะ แต่เป็นพวง อยากได้มานานแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พีเอลองดูลองซานนะคะ หรือเมืองไทยเขาชอบเรียกเอเดงโรส วันนี้จัดมา 2 ต้นเลยค่ะ สีชมพูนะคะ 2 ต้นเลย นี่ มา 2 ต้นคู่กัน อุ้ย อุ้ย เห็นไหมคะ หักแล้วอ่ะ นี่ หมายถึง 1 กิ่งเลยนะคะเนี่ย โมโหแล้วนะ นี่สีเหลืองค่ะ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ นี่ สีเหลือง อันนี้เหมือนกัน 2 ต้นนะคะ เอเดงโรสเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เอเดงโรสต้นเดียว พิงค์ <laughs> อะไรนะ พิงค์เอเดงละ ต้นเดียว แต่ไอเนี่ย 2 ต้น คือเนี่ย 1 ต้น แล้วก็เนี่ย 1 ต้นเนี่ยเหมือนกัน เนี่ยพีลองเนี่ยเหมือนกัน2ต้นนี่กิ่งงามเลยค่ะเนี่ยกิ่งแบบนี้งามเลยนะคะ นี่ค่ะเอามาโชว์นะคะ อันนี้ก็สีแดงอยากได้มากเลยเคยปลูกแล้วไม่แข็งแรงสักทีแต่อยากได้ชอบมากกุหลาบเลื้อยสีแดง นี่ค่ะ เลื้อยหมดนะคะรู้สึกว่าจะเลื้อยทั้งหมด9ต้นนะคะนี่ก็เลื้อยน่าจะเป็นสีส้มนะคะเนี่ยความใหญ่ของดอก10เซนเขาเขียนไว้นะคะเป็นกุหลาบเลื้อย มันจะยาวได้ประมาณ3เมตรเขาบอกอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะบอกว่าหอมหรือไม่หอมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ สุโยยทนต่อโรคไหมอะไรประมาณนี้เขาจะบอกนะชื่อกุหลาบค่ะ ถ้าเขียนไว้ตรงนี้ climbing rose นี่หมายถึงกุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้ไว้คริสต์มาสค่ะ กุหลาบเลื้อยเคยปลูกแล้ว สวยหอมสีขาวแล้วดอกใหญ่อยู่นะคะดอก8เซนถึง10เซนนะคะ ดอกใหญ่อยู่เนี่ยเคยปลูกแล้วมันตาย ชอบมากเลยค่ะอยากได้ มีอยู่4ก้านใหญ่ๆเลยนะคะ ก็แตกตานี่ค่ะ ก็ขอให้รอดแล้วกันค่ะส่วนอันนี้ <laughs> เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดานะคะ คิดดับบูหรือไคอินดับลูนั่นนะคะเนี่ย ค่ะเคยปลูกแล้วก็ตายค่ะแต่อยากได้ นี่ค่ะของเคเซนโรสนะคะอันนี้ มีอยู่3กิ่งใหญ่ส่วนอันนี้ก็เป็นกุหลาบเลื้อย เลื้อยเหมือนกันนะคะ เนี่ย เลื้อย สีส้มหรือเปล่า เลื้อยนี่ค่ะ ร้านนี้ถูกหน่อยนะคะร้านนี้ถูกหน่อย ถูกหน่อยถ้าซื้อร้านใกล้บ้านนะคะต้นหนึ่ง4,300 เยน พูดง่ายๆว่า2กระถางเท่ากับ1ต้นนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้เดวิดออสตินไม่ได้เอาเลยนะคะเดวิดออสตินแพงมากค่ะตีซะต้น 1,500 เยนแล้วกัน แพงค่ะ ไอเนี่ย2ต้นเท่ากับนั่นต้นหนึ่งเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็ขอให้รอดปลอดภัยเขาจะเขียนไว้นะคะตรงนี้ มาจากร้านไหนนะคะเนี่ย ปลูกมาแล้ว2ปีเนี่ยรายละเอียด อันนี้ก็ไม่ต้องเด็ดดอกนะคะปล่อยดอกได้เลยเนี่ยปลูกมาแล้ว2ปีนะคะ เนี่ยเขาจะเขียนไว้รายละเอียดเบอร์ กระถางเบอร์9นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะแนะนำให้เปลี่ยนกระถางเลยนะคะเปลี่ยนกระถางที่ใหญ่ขึ้นหรือปลูกลงดินก็ได้เมื่อเราพร้อมนะคะรีบปลูกเลยนะคะเพราะว่ามันจะได้ขยาย เวลาทำก็อย่าจับแรงมากอันนี้เขาคลุมมานะคะให้มันอุ่นนะคะให้มันอุ่นเนี่ย ดินข้างในให้มันอุ่นเราก็แกะออก กระถางที่เหมาะสมปลูกกุหลาบก้อนนี่ค่ะกระถางเบอร์9นะคะ เนี่ยไปซื้อช็อปแฮกเย็นตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะเนี่ยมันขายอยู่ที่ราคา2แฮก กระถางเบอร์9นะคะกำลังดีเหมาะกับปลูกกุหลาบนะคะก็จะปลูกใส่ในนี้ นี่ค่ะ มีอยู่ 3-4 อันตอนนี้ไปหาซื้ออีกไม่มีนะคะ เนี่ยไปซื้อมาอันละ200 เยน กระถางเบอร์9อันนี้เหมาะกับปลูกกุหลาบ ส่วนอันนี้ไม่เหมาะกับปลูกกุหลาบนะคะ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ทั่วไปได้ นี่กระถาง เตรียมพร้อมมาก ยอมรับว่ากิ่งสวยมากๆเลยค่ะ สวยทุกกิ่งเลยนะคะ เนี่ยดูต้นนี้นะ ดูต้นนี้เลยเนี่ย โคนต้นดูยังมีหญ้าติดมาด้วยเนี่ย ขนาดเขาเอานี่ปิดไว้แล้วนะ มันยังจะตามมา นี่ กิ่งก้านแข็งแรงค่ะ นี่นะคะ มันยังไม่ติดดอกค่ะ ยังไม่ติดชื่อให้นะคะ เพราะไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่ากลัวมันตาย แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะแข็งแรงทุกต้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงมือปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอารากให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่โคนต้นนะคะ โคนต้น เวลาปลูกถ้ามันมีพลาสติกมัดอยู่ตรงนี้ก็ให้แกะออกเลยนะคะ นะปล่อยดอกได้เลย เพราะเขาปลูกมาแล้ว2 ปีเนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้เขาเรียกโอไน โอไน ถ้าชินไนก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้ยเนี่ยสวยเลยอะ่ะ นี่สวยเลยนะคะ ต้นนี้ก็สวยเลย อันนี้จัดมา2ต้นเลยค่ะ มีเยอะนะคะ เอเดนโรสเนี่ย ที่ญี่ปุ่นนี่เยอะมาก เมืองไทยบอกว่าหายากหายาก เยอะมากและที่สำคัญนะดอกดกนะคะ ดอกดก แล้วส่วนตัวคิดว่ามันแตกกิ่งกระโดงดีมากค่ะ มีต้นหนึ่งยังแตกกิ่งกระโดงดีดีเนี่ยกุหลาบเลื้อยสีแดง กิ่งนี้ก็งามงามดูสิคะ งาม ยังไม่ได้เช็คชื่อตาม YouTube เลยนะคะ หลายต้นก็รู้จัก หลายต้นก็ไม่รู้จักนะคะในเนี้ย ไม่รู้จักอยู่ประมาณสัก2ต้นได้มั้ง2หรือ3ต้น อย่างต้นเนี้ยยังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คใน YouTube อีกทีหนึ่ง ใน Google นั่นแหละค่ะ นะ Google แล้วก็สีเหลืองต้นนี้เหมือนเคยได้ยินชื่อนะคะ นี่ ดอกใหญ่เหมือนกันนะ 12 เซน กุหลาบเลื้อยสีเหลือง นี่ค่ะโคนต้น มีพลาสติกแบบนี้ก็แกะออกค่ะ ก่อนจะปลูก แกะออก เนี่ย อันนี้แกะออกเลย ก่อนจะปลูกนะคะ ป้ายก็เขียนชื่อถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ เผื่อมันหาย เวลาพายุมามันหาย นี่เป็นกระดาษเหมือนธรรมดานะคะ เนี่ย ฝนตกฟ้าร้องเดี๋ยวไม่นานพายุก็พัดไปแล้ว แล้วก็ถ้าเรากลัวจำไม่ได้แล้วก็เขียนชื่อมาใส่ใหม่นะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้ กลัวลืมกันลืมนะคะ แต่รายละเอียดเขาดีค่ะ ซื้อกุหลาบในญี่ปุ่นกันรายละเอียดเขาจะดีมาก รายละเอียดจะดี นี่ค่ะ ทั้งหมด โชว์น้องๆนะคะ10 10ไม่ขาดไม่เกินเลยค่ะ ดีนะไม่มีดีนะที่มีเวลาแบบแค่จำกัดมากไม่งั้นนั่นเดินงงเลย อย่างนี้ก็ดีอย่างค่ะ รีบๆๆเอาเลย ถ้ามีเวลาเยอะแล้วก็เลือกเดี๋ยวก็วางเดี๋ยวก็เลือกแล้วก็วาง อันนี้ไม่มีเวลาวางเลยจับมาเอาไปเลยค่ะ คิดแค่ว่ามีเงินในกระเป๋าพอจบ แต่บอกเลยนะคะ กุหลาบเนี่ย เราซื้อกุหลาบต้นหนึ่งก็แพงนะคะ แล้วซื้อเสร็จก็ต้องมาซื้อกระถางอีก แล้วก็ต้องมาซื้อดินอีกนะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี ถ้าไม่รักไม่ชอบจริงๆนี่บอกเลยไปไม่ถึงฝั่งนะคะ นี่แหละค่ะ ทุกวันนี้ก็กินแต่ไข่แล้วนะคะเนี่ย กินแต่ไข่อยู่แล้ว นี่ต้นนี้ก็อยากให้งามนะ เคยปลูกแล้วดอกสวยมาก เนี่ยต้นนี้ 4-5 ก้าน โอเคค่ะ มีต้นนี้แหละที่เหมือนกัน2อัน อันนี้ได้มา1ต้น บางต้นก็จะเอาไปลงดินนะคะ ขุดอันที่ไม่แข็งแรงออก แต่มันก็ไม่ค่อยมีนะคะ ทุกต้นมันแข็งแรงหมดน่ะ ส่วนไอ้นี่กำลังคิดว่าจะลงดินในตรงที่มันว่างๆนั้นหรือเปล่า อันนี้นะคะที่เป็นพุ่ม จริงๆแล้วอยากได้เดวิสลงตรงนั้นนะคะ รออยู่ รออยู่ ช่วงนี้เดือน3เดือน4เนี่ย เป็นฤดูการซื้อกุหลาบเลยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะ ช่วงนี้ไปหาซื้อได้เลย แล้วตรงที่หนูไปอ่ะเขาเรียกคูวาน่า อยู่ใกล้ๆกับมันจะไปทางนาโกย่านะคะ มันจะมีร้านกุหลาบใหญ่อยู่ประมาณ2ร้านแหละ อีกที่หนึ่งก็นาบาน่า นาบาน่าโนซาโต้นะคะ นั่นก็ร้านใหญ่ ตลาดนัดดอกไม้เลยค่ะตรงนั้น เดี๋ยวจะไปตรงนั้นอีกค่ะ เดือนนี้แหละ เดือนนี้แหละ เดี๋ยวใจเย็นๆ จัดการพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน กระถางยังไม่มีเลยค่ะเนี่ย ไม่รู้จะปลูกตรงไหน อันนี้มีกระถางอยู่ใหญ่อยู่3อัน เนี่ย คิดหนักเลย <laughs> จะปลูกตรงไหน หากระถางไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็3อันก็ได้3กระถาง3ต้นนะคะ นี่แหละค่ะ โชว์น้องๆที่ได้มานะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กุหลาบซื้อมาใหม่ทั้งหมด10ต้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปลูกกันค่ะ ขอให้รอดสัก 5-6 ต้นก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วค่ะ นะ วันนี้ก็โดนไปหนักอยู่เหมือนกัน ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ ที่ตรงเนี้ยที่วางอยู่เนี่ย ก็ยังถือว่าถูกค่ะ ยังถือว่าถูก เพราะว่าถ้าไปร้านที่บ้านนะ ต้นหนึ่งพันกว่าพันกว่าเลยอะ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ แนะนำน้องๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ